อนิเมะสตอรี่ไฮไลท์
บทกวี และเพราะว่าคำขอร้องของทุกๆคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเฮอร์มิส เฮสเทีย หรือว่าแม้กระทั่งจิตวิญญาณของอัลเทมิสนะครับทำให้เบลเนี่ยต้องลุกขึ้นมานะครับผมกลายเป็นโอไรออนผู้ที่จะยิงนะครับผมศรเนี่ยเข้าไปที่ปีศาจตัวนั้น ซึ่งในระหว่างที่กำลังจะแบบว่าแผลงศรเนี่ยเบลก็จะได้รับพลังของเทพอัลเทมิสนะครับผมเข้ามาในร่างกายเนี่ยโอ้โหเรียกว่าสว่างสดใส จนสุดท้ายก็สามารถที่จะปราบ monster แล้วก็ปลดปล่อยเทพอัลเทมิสได้นะครับผมบอกเลยว่าฉากเนี่ยร้องไม่ใช่คนดูนะหมายถึงเบลนะครับก็คือเอาจริงตัวละครนี้ยังแบบยังดูยังเด็กอยู่เลยนะเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันก็เลยแบบ น่าจะรับไม่ไหวแต่ก็นะอีกอย่างหนึ่งที่ผมเคยบอกไปนะครับว่า เทพอัลเทมิสนั้นในเรื่องนี้นะยังไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าความรักที่แท้จริงเลยนะครับและเขาก็ตัดสินใจว่าอยากจะรู้จักความรักจากเบลนะครับ แต่ว่าเธอก็มาตายก่อนแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับว่าเทพนั้นสามารถที่จะกลับ